สวัสดีคุณผู้ชมมันด้วยนะครับผมอยู่กับผมวิทย์ฮุงนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod หรือ add-on นั่นนะผมตามชื่อคลิปเลยนะฮะ คาถาเวทมนต์นะผม ไม่รู้นะว่ามันเรียกว่าอะไรแต่ผมเรียกว่าคาถาเวทมนต์นะผม มันสามารถยิงพลังออกมาได้นะผมเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับวันนี้นะผม แล้วตอนเรายิงพลังมันก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะผม ก่อนอื่นเราก็มาดูของที่ใช้ craft กันเลยนะผม ของที่ใช้ craft ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วนวิธี craft ไอ้คาถาเวทมนต์ทุกคนก็ไปดูใน ในเว็บเราเองนะผมผมจะทิ้งลิ้งค์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมก็เวลาโหลดก็ไปดูกันได้นะผม มันจะมีตารางการ craft แบบคาถาเวทมนต์นะผม อันนี้เป็นแค่ชิ้นส่วนในการ craft นะฮะ โอเคนะผม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูอันแรกเลยนะผม เป็น Starfire นะผม หนึ่ง tier แล้วว่า tier หนึ่งนะผม จากที่ผมลองใช้มานะผมมันจะเป็นการระเบิดอย่างนี้นะผมระเบิดขั้นเบานะไม่แรงมาก เดี๋ยวผมลองใช้ดู อะไรวะเอ้าไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยเอานี่ไงนี่นะผมมันจะเป็นระเบิดเบานะผม อะไรแจ้งเตือนวะ มันจะเป็นระเบิดเบานะผมแต่ถ้าเราใช้อันที่สองนะผมเป็นคาถาเวทมนต์อันที่สองมันจะเป็นระเบิดแรงนะผม เดี๋ยวเราจะลองใช้อันแรกให้ดูอีกรอบนะผมเราจะเปิดโหมดมุมมองคนที่สามด้วยนะผม ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษรอบเราเอ้ยว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษนะครับผมรอบตัวเรานะ ตัวซันแบ็กแล้วกันนะครับผมจะได้เห็นกันแบบชัดๆนะฮะ นี่นะผมมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์พิเศษโผล่มารอบตัวเรา บอกเลยนะครับว่าโคตรเจ๋งนะผมโคตรเท่นะ เนี่ยนะผมอันนี้เป็นอันที่สองนะผมอันใหญ่นะผมอันที่สองก็จะเป็น Starfire tier สองนะผมก็จะเป็นอันใหญ่แล้วก็ระเบิดแรงมากด้วยนะผม ถ้าผมจะมาใช้ให้ดูกันเลยนะ ตรงไหนดีนะตรงนี้แล้วกัน นี่นะผมมันจะแบบเป็นอย่างนี้เลยนะผม ระเบิดแรงด้วยนะผมระเบิดใหญ่แล้วก็แรงนะผมแล้วก็เท่กว่าแรกด้วยนะผม จะลองใช้ดูกันอีกรอบนะฮะ โคตรแรงเลยนะผมโคตรเท่เลยนะผมไม่ใช่โคตรแรงโอ้โห แต่จะไปดูอันต่อไปกันเลยนะฮะ ผมเก็บอันนี้ก่อน เวลาใช้แล้วมันจะแถมมาให้ด้วยนะไม่รู้เป็นไรนะครับผม ต่อมาก็ Staff Air tier หนึ่งนะผม น่าจะเป็นลมนะฮะจากที่ผมอ่านมานะผม เป็นการยิงลมออกไปนะผม เท่นะผมผมว่ามันเท่มากเลยนะอย่างเงี้ย เป็นวงเวทอะไรออกมาแล้วผมแล้วก็ยิงลมไปนะครับ เรื่องยากนะอันเนี้ย มันเป็นแบบไม่ไม่ระเบิดนะผมมันเรื่องยากนิดนึง ตุ่มเอาเฮ้ยไม่โดนเหรอ หรือว่าอะไรวะ เนี่ยผมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูดิมันจะเป็นแบบวงเวทอย่างเงี้ยโคตรเจ๋งเลย ช่างมันก่อนนะผมผมให้ดูเอฟเฟกต์อย่างเดียวก่อนก็ได้นะมาดู Staff Air tier สองกันนะผมเป็นยิงลมอันใหญ่นะฮะ โหแล้วก็เท่กว่าอันที่แล้วด้วยนะผมจะมีเอฟเฟกต์อะไรไม่อะไรไม่รู้รอบตัวนะผม เรื่อง damage เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูนะผมแต่ผมขอให้ดูเอฟเฟกต์ก่อนฮะ เรื่อง damage ต้อง test ในมุมมองของคนที่หนึ่งนะผมมันจะได้แบบเห็นชัดๆนะผมเพราะอันนี้มันยิงไม่โดน อันนี้ เป็นอะไรนะ Staff Ice tier หนึ่งนะผมโคตรเจ๋งเลยนะฮะ นี่นะผมเวลาใช้ก็จะมีอย่างนี้เลยนะผมเท่กว่าสองอันที่แล้วมากเลยนะผม โอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะผมว่ามันเท่มากเลยเนี่ย ดูกันอีกรอบนะผมมีน้ำแข็งของผมมารอบตัวด้วยนะผม นี่นะผมแล้วก็เรามาดู Staff Ice Ice tier สองกันนะผม เป็นแบบนี้เลยนะผมโอ้โหโคตรเจ๋ง นี่นะผม โอเคถึงขั้นที่เรามาทดสอบ damage เลยนะผมอันนี้ Staff Air tier ที่หนึ่งนะผม ดูนะผม damage ของมันนะ ทีเดียวแกะตายเลยนะผมเรามาดู Staff Air tier สองกันนะ นี่นะผมมีเอฟเฟกต์รอบตัวอย่างนี้นะตุ้มทีเดียวแกะตายเหมือนกันนะผม อันนี้เป็นมาดูในส่วนของทางทางหน้าน้ำแข็งกันบ้างนะผมคาถาน้ำแข็ง ทีเดียวตายเหมือนกันนะผม ไอ้พวกนี้สามารถ one shot ได้หมดเลยนะฮะ ยกเว้นซอมบี้นะผมยังไม่เคยลองกับซอมบี้แล้วก็ม้านะผมผมยิงม้าแล้วมันทีเดียวไม่ตายนะ ผมเคยลองกับม้าละ one shot ม้าทีเดียวไม่ตายก็น่าจะยิงซอมบี้ไม่ตายแหละ Staff Ice tier สองนะครับผม อ๋อไม่โดนหรอ อะไรวะ ทำไมไม่โดนนะ งง โอเคโดนแล้วนะผม ก็นี่นะผมทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ เอาซอมบี้มาลองไหมผมว่าเอาซอมบี้มาลองดีกว่านะจะได้เห็นประสิทธิภาพนะผม ยิงซอมบี้มาซอมบี้มาโอเค จะเริ่มตั้งแต่ไอ้ระเบิดเลยนะผมอันแรกนะครับไฟนะผม เอาลืมไปตอนเช้านี่วะโอเคนะครับดูนะผม ที่เราตายหรือเปล่า ตายปะ โอเคตายเลยนะผมทีเดียวนะฮะสำหรับซอมบี้นะผม คาถาไฟคาถาไฟนะผม ไฟ staff ไฟนั่นแหละเออ ขั้นแรกนี่ขนาดแค่ขั้นแรกนะครับเนี่ยยังยังตายเลยนะเรามาดูขั้นสองกันนะผม จะตายไหมนะผมโอ้มตายเหมือนกันนะผม โอ้เอฟเฟกต์มานี่เลยนะผมแก่ยังโดนนะฮะ ไม่ตายนะผมคาถาลมขั้นแรกนะผม เรามาลองคาถาลมขั้นที่สองกันเลยนะ อันนี้มีเกาะด้วยนะผม อุ้ยทีเดียวตายเลยนะผมขนาดมีเกาะนะผมโอเค คาถาน้ำแข็งขั้นแรกนะผมเรามาลองดูกันนะ ไม่ตายนะผม แล้วเราก็มาดูคาถาน้ำแข็งขั้นที่สองกันนะผม น่าจะตายนะเพราะว่าไอ้ลมขั้นที่สองก็ตายโอเคโอ้โหมันจะหลบทำไมวะเนี่ย โอเคตายนะผมขั้นที่สองดูเหมือนว่าจะตายหมดทุกตัวเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะครับผม